ตอนนี้นะครับองลีก็แต่งตัวเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมกับสำหรับ Heino นะครับเรากำลังจะไปเจอกับเซตการถ่าย MV ครั้งแรกครับไปดูเลยครับโอ้ เดี๋ยวผมจะลงไปว่ายน้ำนะครับเจอกันครับ เราเล่นเดี๋ยวเดินลงมาได้ครับ ตอนนี้เสร็จไปประมาณ 50% โดยประมาณนะครับผมเมื่อกี้เป็นฉาก เรียกว่าเก็บ emotional ในการร้องเพลงครับผมแล้วก็มีเก็บ เล่นเปียโนนิดๆหน่อยๆครับให้เห็นนิดๆหน่อยๆครับก็ตื่นเต้นดีครับผมมีเล่นผิดไปบ้างครับตอนซ้อมนี่ไม่ผิดเลย เหมือนสิงสนามซ้อมหมูสนามจริงนะครับก็ตื่นเต้นมากๆครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้เราด้วยครับ สู้ๆครับ
จะลบสักเท่าไร ภาพเธอยังชัดเจนไม่เคยจางจากใจ ไม่อาจลืมทุกคำพูดที่เราเคย
ดีใจมากๆครับที่ถ่ายเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมทุกอย่างผ่านพ้นไปได้ด้วยดีต้องขอบคุณพี่ๆทุกคนเลยนะครับผมสุดยอดมากๆครับผมถ้าไม่ได้มีพี่ๆเนี่ยไม่รอดแน่นอนครับ เย้ เย้